สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับ วันอังคารที่สามสิบ ในวันนี้นะครับวันอังคารที่สามสิบ มีนาคมสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นวันที่ เราได้ตื่นขึ้นมาอีกเช้าหนึ่งเพื่อเจริญชีวิตและทำชีวิตของเราให้ดีที่สุด ที่จะเป็นศิษย์ของพระเยซูที่จะติดตามพระองค์นะครับวันนี้ ในบุตรศิลา บทที่สิบเก้าข้อยี่สิบถึงสามสิบพูดถึงปรีชาญาณแท้และปรีชาญาณเทียมนะครับคำว่าปรีชาญาณก็บอกแล้วนะครับก็คือ ความ ฉลาดความรู้จักความรู้และก็สิ่งที่ทำให้เรานั้นเจริญชีวิตตัดสินใจและมีชีวิตเป็นคนดีนะครับและจริงๆแล้วก็คือ ตั้งแต่แรกเลยก็ปรีชาญาณก็เปรียบเสมือนเป็น พระเจ้าเป็นพระผู้เป็นเจ้านั่นเองที่พระองค์ทรงทำงานในตัวเรานะครับมีเขียนไว้บอกปรีชาญาณทั้งหมดคือความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ปรีชาญาณทั้งหมดคือการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ การรู้จักความชั่วไม่ใช่ ปรีชาญาณความคิดของคนบาปก็ไม่ใช่ความรอบคอบ มีความเฉลียวฉลาดที่น่ารังเกียจ ผู้ที่ขาดปรีชาญาณก็เป็นคนโง่เขลา คนฉลาดน้อยแต่มีความยำเกรงพระเจ้าย่อมดีกว่าคนฉลาดมากแต่ละเมิดธรรมบัญญัติ มีคนเฉลียวฉลาดหลักแหลมที่ไร้ความยุติธรรม มีคนที่เสแสร้ง มีใจดีเพื่อชนะคดีความ มีคนที่เดินก้มตัวแสดงความเศร้าโศกแต่ในใจมีแต่ความหลอกลวง เขาก้มหน้าลงแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน ครั้นมีใครสังเกตเขาก็จะเอาเปรียบท่าน ครั้นไม่มีใครสังเกตเขาก็จะเอาเปรียบท่าน มีคนอดกลั้นไม่ทำบาปเพราะไม่มีกำลัง ครั้นได้โอกาสเขาจะทำผิด เรารู้จักคนใดคนหนึ่งโดยสังเกตอาการภายนอกของเขาเรารู้จักคนฉลาดได้ทันทีจากใบหน้า วิธีการแต่งกายวิธีหัวเราะ และวิธีเดินย่อมแสดงให้รู้ว่าเขาเป็นคนชนิดใดนะครับนี่คือ คำของบุตรศิลาที่เขียนไว้ พูดถึงมนุษย์เรานะครับก็บอกว่า ความปรีชาฉลาดทั้งหมดนั้นคือความยำเกรงพระเจ้าเน้นอีกแล้วก็คือการที่เรามีความยำเกรงพระเจ้าการที่เรามีพระเป็นเจ้าอยู่เนี่ยนะเป็นความปรีชาฉลาดเป็นปรีชาญาณที่แท้จริงนะเป็นสิ่งที่มนุษย์เราควร สำนึกและพยายามที่จะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็บอกการกระทำผิดหรือความชั่วใดๆก็ตาม การความฉลาดที่เสแสร้งว่าเป็นคนดีการทำโดยไม่จริงใจอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นปรีชาญาณเทียมทั้งสิ้นนะ ความคิดของคนบาปไม่ไม่ใช่ความรอบคอบนะครับ คนผู้ที่ขาดปรีชาญาณย่อมเป็นคนโง่เขลาเราทราบแล้วนะครับ และในสังคมของเราพี่น้องจะมีคนประเภทนี้เยอะเหมือนกันนะคนที่แสร้ง แกล้งทำเป็นรู้แกล้งทำเป็นอวดเก่งว่าฉันเนี่ยมีความเก่งอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็พยายามที่จะใช้ ความ ได้เปรียบของตัวเองในสังคมที่มีอยู่นั้นกระทำผิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยบางทีใช้อำนาจบาตรใหญ่ใช้อิทธิพล ใช้ ความ ได้เปรียบในเรื่องของฐานะ ข้าวของเงินทอง ได้เปรียบในเรื่องของ การมีตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ใช้ ข้าวของเงินทองตำแหน่งหน้าที่ที่ตนมีนั้นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะทำร้ายคนอื่นนำไปทำลายคนอื่นทำให้คนอื่นนั้นต้องตกระกำลำบากเอารัดเอาเปรียบ คนที่ ลำบากกว่าตนคนที่เสียเปรียบตนในสังคมอย่างนี้ ไม่ใช่ ปรีชาญาณไม่ใช่ความฉลาดที่แท้จริงแต่ว่าเป็นปรีชาญาณเทียมเป็นการใช้ สิ่งต่างๆที่ มีอยู่นั้นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะก็เป็นสิ่งที่ เราก็ไม่ควรทำและในสังคมก็มีอย่างนั้นมีอย่างนี้จริงๆที่พ่อบอกเราจึงเห็นไงมีการกระทำผิดมีการใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่มีนั้น ฉ้อราษฎร์บังหลวงทุจริตในเรื่องราวต่างๆนะ มีการ ใช้ ข้าวของเงินทองซื้อ ตำแหน่งหน้าที่อย่างเช่นการเลือกตั้งอะไรมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและเมื่อได้ตำแหน่งหน้าที่แล้วก็เอาตำแหน่งหน้าที่นั้นไปเบียดบังคดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงตะกี้ที่บอกเนี่ย เอาสิ่งต่างๆนั้นมาเป็นของตนเองไปถอนทุนนั่นเองนะครับในภาษาบอกกันเพราะฉะนั้นวันนี้ <coughs> บทศิลาบอกชัดเจนนะครับว่าให้เราได้เจริญชีวิตด้วยความซื่อสัตย์นั่นเอง <coughs> ด้วยการ มีชีวิตด้วยทำให้ชีวิตในแต่ละวันนั้นดำเนินไปอย่างดีมีคุณค่าและก็มีปรีชาญาณที่แท้จริงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน มีหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ พระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด